เราไปต่อกันที่บรรยากาศการต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดต่อไปติดตามกับพี่เก๋เลยค่ะ
ค่ะ
วิ่งในน้ำก็ได้
บรรยากาศช่วงสายวันนี้ที่วัดวารีปาโมกในตำบลตะเครียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะบรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะพี่น้องประชาชน
สะเทือนบกสะเทือนน้ำนะครับ เป็นฝ่ายคุ้มกันนะครับ รักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะนะครับ
ในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาหลายพันคนค่ะมารอต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะให้ขึ้นมาวิ่งบนถนนให้ท่านดูแต่ว่ามันไม่มีเวลาแล้วครับ
ที่จะลงมารับฟังแนวทางรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับโอกาสหน้า
ที่สำคัญวันนี้ค่ะจังหวัดสงขลาได้มีการเตรียมจะนำเสนอ
ป พนะครับ
แนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งที่เกิดขึ้นในคาบสมุทรสทิงพระด้วยค่ะ
ท่านปพอำเภอนะครับ ช่วยช่วยกรุณานะครับประสานด่วนนะครับ
บรรยากาศวันนี้ที่วัดวารีปาโมกอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นจุดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนผู้ประสบอุทกภัยจากเหตุฝนตกหนักและน้ำท่วมขังตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยในวันนี้ค่ะมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ชาวบ้านหลายพันคนคอยให้การต้อนรับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายทรงพลสวัสดิ์ธรรมได้กล่าวรายงานสถานการณ์น้ำท่วมและความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลาในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งได้นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระแบบระยะยาวคือการป้องกันน้ำจากภายนอกพื้นที่เพื่อป้องกันน้ำจากทะเลสาบสงขลาไหลเข้าพื้นที่โดยใช้ระบบคันกั้นน้ำริมทะเลสาบสงขลาเพื่อป้องกันน้ำท่วมรวมทั้งอาคารประกอบและการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ให้รองรับน้ำหลากเพื่อการลดระดับน้ำที่จะท่วมขังในช่วงฤดูฝนรวมทั้งการเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะการปรับปรุงคลองพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเป็นต้นรวมงบประมาณในการดำเนินการทั้งสิ้นกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท
ปีนี้ฝนมันตกมากนะพันกว่า ใช่ไหมพันกว่าเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่นะ พันเท่าไหร่เมื่อกี้พันมิล พันมิลลิเมตรอะนะเพราะนั้นมันท่วมมามันก็มีทั้งน้ำท่าคือน้ำฝนตกออกมาด้วยแล้วน้ำทะเลมันก็หนุนขึ้นมาด้วยมันก็เลยท่วมล้ำทั้งสองฝั่งเข้ามาเนี่ยเนี่ยต้องแก้กันให้ได้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมีวิธีการอยู่แล้วมีโครงการตั้งแต่ศึกษามาหลายปีไปแล้ว บางอย่างมันก็ถูกคัดค้านต่อต้านวันนี้ผมมาพูดกับเขาจะว่าบางอันต้องรื้อขึ้นมาแล้วมาศึกษาเพราะแนวทางเหล่านี้เป็นแนวทางที่แบบหัวพระราชทานมาแล้วทั้งสิ้นแต่ทำไม่ได้ วันนี้ผมคิดว่าเขาเข้าใจนะ ดังนั้นทุกคนจะต้องรักษา พื้นที่ดินแดนของตัวเองแล้วก็ให้ พื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนดูแลบริหารจัดการให้ได้นะอย่าให้คนอื่นเข้ามาขับเคลื่อนจนกระทั่งมาทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ผลประโยชน์ ที่เขาที่เราควรจะได้มันก็ไม่ได้ไง รัฐบาลไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นต้องการให้เขามีความสุขวันนี้ก็อยากจะชื่นชม พี่น้องประชาชนที่มารับและผมคิดว่าคนใต้เนี่ยเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว นะแล้วก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจ นะแล้วก็ อะไรล่ะ มีความอดทนต่อความ ต่อสู้กับความยากลำบากอ่ะเพราะเพราะรู้อยู่แล้วว่าภาคใต้เราเราจะต้องมีการพัฒนาให้มากขึ้นกว่านี้ให้ทัดเทียมกับภาคอื่นถ้าเราพัฒนาภาคใต้ไม่เท่ากับเทียมภาคอื่นเราก็จะลำบาก นะปัญหาภาคใต้เราก็มีอยู่แล้วผมก็ขอร้องฝากไปถึงการแก้ปัญหาภาคใต้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ว่าพี่น้องชาวมุสลิมใช่ไหม ก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับคนไทยก็ต้องช่วยกันเราคือพี่น้องกันทั้งสิ้นศาสนาใดก็ตามเขาอยู่ด้วยกันรัฐบาลไม่มุ่งหวังที่จะไป อะไรรังแกกดอะไรกดขี่ใครทั้งสิ้นนะ
โดยหลังจากการรับรายงานแล้วเสร็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับประชาชนที่มาคอยต้อนรับว่ารัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณจำนวนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทเรียบร้อยแล้วเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระแบบระยะยาวเพื่อประโยชน์ต่อชาวบ้านในพื้นที่ทางด้านการใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีค่ะได้ลงเรือเพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนที่ประสบอุทกภัยบริเวณริมคลองตะเคียและทะเลสาบสงขลาพร้อมทั้งได้นำเครื่องใช้จำเป็นไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยจำนวน ห้าสิบ ชุดก่อนจะเดินทางไปตรวจประตูระบายน้ำในพื้นที่อำเภอระโนดและเดินทางกลับในช่วงบ่ายของวันนี้ และนับเป็นข่าวดีของชาวตำบลตะเคียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีรับปากกับชาวบ้านค่ะตามข้อเรียกร้องของจังหวัดสงขลาและผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะถึงแนวทางการให้ความช่วยเหลือแก้ปัญหาน้ำท่วมและก็ภัยแล้งที่นี่ด้วยงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาทที่จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ระบุนะคะว่าสิ่งปลูกสร้างหรือแนวทางการแก้ปัญหาที่จะทำขึ้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่จะเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนเปิดใจในเรื่องนี้ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศรายงานการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในพื้นที่วัดวารีปาโมกตำบลตะเคียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระกันด้วยนะคะเพราะว่าจะมีงบประมาณค่ะในการช่วยเหลือกว่า
ค่ะ
สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของในการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ปัญหาน้ำแล้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ